กล้ามเนื้อสลายเกิดขึ้นได้ง่ายไหมคะ อันนี้นะครับใครอยากรู้นะกด save กดแชร์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับตอบสั้นๆง่ายๆก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากครับมันมีจากสองปัจจัยขึ้นมานะครับการที่ทำให้กล้ามเนื้อสลายไปได้อันที่หนึ่งเลยคือเรื่องอาหารครับเรื่องพลังงานที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันถ้าเกิดว่าพลังงานที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยมันติดลบมากจนเกินไปติดลบมากจนเกินไปร่างกายจะเริ่มปรับระบบเผาผลาญลงปรับระบบเผาผลาญลงให้สอดคล้องกับพลังงานที่ร่างกายต้องการได้รับในวันนั้นที่ร่างกายได้ที่ร่างกายได้รับในวันนั้นนะครับและทีนี้ร่างกายก็จะไปมองหาแล้วครับว่าเฮ้ย อะไรมันคือภาระวะที่ทำให้ระบบเผาผลาญเรายังสูงอยู่อันแรกเลยที่มันจะนึกถึงนะครับกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อต้องใช้พลังงานในการหล่อเลี้ยงในการซ่อมแซมให้มันแบบให้มันคงสภาพอยู่แบบนั้นน่ะร่างกายก็จะเริ่มสลายกล้ามเนื้อออกมาเป็นพลังงานนะครับแล้วก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงเพื่อปรับระบบเผาผลาญให้มันต่ำลงต่ำลงต่ำลงสอดคล้องกับอาหารที่เรากินน้อยๆนั่นแหละอันนี้แหละครับคืออันที่หนึ่งที่ทำให้ร่างกายมีสิทธิ์สลายกล้ามเนื้อหรือว่ากล้ามเนื้อสลายไปนั่นเองนะครับส่วนส่วนที่สองนะครับเรื่องการออกกำลังกายหรือเรื่องการ weight training แบบมีแรงต้านพวกเนี้ยคือถ้าสมมตินะเราลองสังเกตนะถ้าสมมติว่าคนกำลัง diet อ่ะกำลังตัดแคลอรี่อยู่ทำ cal deficit อยู่อย่างเงี้ยคนที่หนึ่ง ไม่ได้ออกกำลังกายเลย diet อย่างเดียวเลยอ่าตัดแคลอย่างเดียวเลยแคลติดลบปุ๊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 บลงมา fat ลงน้ำหนักลง fat ลงน้ำหนักลงนะครับแต่จะตัวเพะๆย้วยๆเพราะว่ามันมีสิทธิ์เสียกล้ามเนื้อมากกว่าคนที่ออกกำลังกายเพราะอะไรคนที่ออกกำลังกายครับสมมตินะผมเล่น bicep curl อย่างเงี้ย มันเป็นการบอกกล้ามเนื้อโดยตรงเลยว่าบอกร่างกายโดยตรงเลยว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อหน้าแขนตรงเนี้ยต้องใช้อยู่นะมันยังใช้งานอยู่นะยังใช้งานบ่อยอยู่นะอย่าเพิ่งเอาไปสลายไปไม่ได้เพราะมันต้องใช้งานหรือถ้าจะสลายมันจะสลายไปค่อยๆน้อยมากๆเลยนะครับอันนี้แหละคือการบอกร่างกายโดยตรงเลยโดยการออกกำลังกายให้มันรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดนั้นยังใช้อยู่เหมือนเราอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบใช้สมองเลยสมองก็มีสิทธิ์ฝ่อร่างกายกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้มันก็มีสิทธิ์ฝ่อเหมือนกันนะครับส่วนอันที่สามแถมให้นะครับกล้ามเนื้อสลายนะครับเป็นไปตามธรรมชาติพอเราอายุแบบเกินสามสิบอะเกินเลขสามนะครับใครเกินแล้วนะครับกดพิมพ์มาหน่อยว่าเกิน <laughs> ใครเกินแล้วนะครับระบบเผาผลาญอ่าไม่ใช่ระบบเผาผลาญเขาเรียกว่าอัตราการสังเคราะห์โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายเรามันจะต่ำลงทุกๆปีหลังอายุประมาณสามสิบนะครับเป็นไปตามกลไกตามธรรมชาติเราลองสังเกตดิช่วงแบบยี่สิบกว่าๆอย่างเงี้ยสิบปลายๆยี่สิบกว่าๆโคตรฟิตเลยเวทนิดนึงหน่อยนึงนี่แบบตัวมาร่างกล้ามเนื้อมาเต็มนะครับตัวแน่นตัวฟูแต่พอหลังสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเราลองสังเกตดิปู่ย่าตายายเราทำไมเขาผอมลงวะ ทำไมตัวเขาแฟบทำไมหนังเขาเหี่ยวทำไมตัวเขาเพะนี่แหละครับคือการสลายกล้ามเนื้อโดยธรรมชาติของร่างกายนะครับเลยไม่ต้องแปลกใจแต่มันมีสิ่งที่จะแก้ได้คือ weight training ครับ weight training เท่านั้นเลยที่จะเอาอยู่นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับให้ความ สำคัญกับการออกกำลังกายการ weight training นะครับมันไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับแค่เรื่องรูปร่างเกี่ยวกับเรื่องอ่าสุขภาพอย่างเดียวมันเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บในอนาคตด้วยเราลองสังเกตนะถ้าเกิดว่าคนมีกล้ามเนื้อเนี่ยอาการบาดเจ็บตามข้อต่อต่างๆอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีหรือเกิดขึ้นน้อยน้อยมากๆกับคนที่แบบเทียบกับคนที่แบบไม่ได้มีกล้ามเนื้อคอยประคองคอยพยุงอ่ากล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆพวกนี้นะครับก็อยากจะให้ คิดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private อยู่นะครับ สิ่งที่ได้เลยนะคือ หนึ่ง โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงได้ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง ให้รักษากล้ามเนื้อไว้ให้ได้ ไม่ให้เสียหรือให้เสียน้อยที่สุดในระหว่างช่วง diet นะครับ ผมมีบอกผมมีสอนทั้งหมดนะครับ แบบ private หนึ่ง หนึ่ง ส่วนบุคคลนะ สอง โปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบไหนดีนะครับ ที่บ้านที่ยิมที่คอนโดต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนที่สาม cardio cardio ยังไง เขาบอกว่า cardio เยอะเสียกล้ามเนื้อจริงไหมทำยังไงไม่ให้เสียผมสอนทั้งหมดนะครับ ในคอร์สเทรนเปลี่ยนหุ่น สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะ กดติดตามไปด้วยครับ จะถึง สองแสน sub แล้ว